ในครั้งนี้นะครับเสร็จสิ้นลงไปแล้วตลอด6ก็เป็น
Firstly, I would like to make some thank yous. Utia and his staff for providing such a wonderful facility.
ทัวร์นาเมนต์นี้แล้วก็อบรมในครั้งนี้ค่ะ
I would like
นายกสมาคมฟุตบอลจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็ประธาน
On behalf of Chonburi Football Association, in the future, maybe they can be ก็อยากจะให้พวกเราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะลูกหลานทั้ง 8 ทีมนั้นได้รับประสบการณ์นะครับที่ดีในปีหน้าก็จะมีโครงการดีๆอย่างนี้อีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ด้วยนะครับ ร็อบบี้แอนเดอร์สันนะครับ รวมถึงอีก2ท่านด้วยนะครับก็จะ บุรี ประกาศนียบัตรนะครับการเข้าอบรมนะครับแล้วก็ลง ครั้งให้กับสุพรรณบุรีด้วยครับ ไปค้าแข้งใน 5,000 บาทครับมีทางด้านของคุณ วิทยาคุณ
ป้ายสูงไป
ขอ นี่ครับก็เป็น มือครั้งให้กับทีมชลบุรีเอฟซีครับ เย้ นะฮะอ้าวจำดังได้นะครับสำหรับเป็นแฟนของอาสัมทีมชนะเลิศจากการแข่งขันฟุตบอลรายการช้าง คาเด็ตคัพครั้งที่1ไปนะครับน้องๆก็รับมอบ ถ้วยชนะเลิศนะครับจากมือของมิสเตอร์เลโฮ แสดงความยินดีด้วยครับ เชิญนะ ผู้ทำ6ประตูครับจากการแข่งขันรายการนี้ ขอเสียงดังกับณัฐวุฒิ ชูวิวัฒน์
Please to invite Mr. Real to give the shirt for เอเวอร์ตัน Football Club to give the คุณวิทยาคุณปื้ม
ก็จะมีการถ่ายภาพร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีครับ ร่วมกันก่อนนะฮะและเดี๋ยวเรามา